สุรทินพิจารณ์ครับ เชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพ กับผมสุรทิน พิจารณ์ หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่สสบัญชีรายชื่อ สามเรื่องที่กราบเรียนท่านประธานเป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งนั้น เรื่องแรกท่านประธานครับ MOU 2544 ด้วยพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ มีความกังวล เกี่ยวกับข้อตกลงหรือ MOU 2544 ระหว่างไทยกับเขมร นะครับ ที่กระทรวงต่างประเทศได้มาชี้แจงต่อกรรมาธิการพลังงานแต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดวันนี้จึงขออำนาจท่านประธานว่าให้กระทรวงต่างประเทศเปิดเผยรายละเอียดของ MOU 2544 ให้พี่น้องคนไทยได้รู้ว่ามีข้อตกลงอะไรกันบ้าง ใน MOU ฉบับนี้นะครับผู้รับผิดชอบคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ